สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะกลับเข้ามาสู่ชั่วโมง วิชาภาษาไทยนะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เมื่อวันจันทร์นะคะ เราได้ศึกษาในเรื่องของเสียงในภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ในชั่วโมงที่แล้วเราพูดถึงเพียงแค่เสียงสระและเสียงพยัญชนะนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งเสียงนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งเสียงนะคะ ที่เรายังไม่ได้ถูกพูดถึงนะคะ ซึ่งมิตรก็ได้ให้นักเรียนไปศึกษาล่วงหน้าแล้วนะคะ ในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์นะคะอ่ะเสียงวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนคงคุ้นเคยกับคำนี้นะคะ นักเรียนเรียนภาษาไทยนะคะ นักเรียนเคยผันมาตั้งแต่ตอนอยู่ประถมใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นการทบทวนเนาะมิเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีความรู้ในเรื่องนี้ดีอยู่แล้วนะคะอ่ะทีนี้เสียงในภาษาเสียงวรรณยุกต์นะคะ ขอโทษทีค่ะอ่ะเสียงในวรรณยุกต์นะคะ มีกี่เสียงคะนักเรียน เสียงวรรณยุกต์มีกี่เสียง สี่หรือห้าคะนักเรียน มีทั้งหมดห้าเสียงนะคะ แต่มีเพียงกี่รูป มีเพียงกี่รูปคะ มีแค่สี่รูปนะคะ ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ยังไม่ได้พูดถึงการผันเสียงนะนะคะ ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าก็คือรูปของเอก โท ตรี และจัตวานะคะ แล้วยังพอจำได้ไหมว่าเสียงวรรณยุกต์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะคะอ่ะเสียงวรรณยุกต์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสียงดนตรีทำไมถึงบอกว่าเป็นเสียงดนตรีคะนะคะอ่ะเพราะเวลาเราพูดนะคะ เสียงวรรณยุกต์นะคะ บางเสียงทำให้ระดับคำนั้นมีระดับสูงและระดับต่ำใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาดูความหมายนะคะ เสียงวรรณยุกต์นะคะ หมายถึงเสียงที่มีระดับสูงต่ำนะคะ และเราได้ยินไปพร้อมกับเสียงสระนะคะ บางทีอาจเป็นเสียงสูง บางทีอาจจะเป็นเสียงต่ำนะคะ เสียงวรรณยุกต์คือเสียงสูงต่ำสรุปง่ายๆเลยนะคะ เปรียบเสมือนกับโน้ตของแต่ละพยางค์นะคะอ่ะเปรียบเสมือนกับโน้ตของแต่ละพยางค์นะคะ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยนะคะ นับว่ามีความสำคัญมากนะคะ มีความสำคัญอย่างไรนะคะ เสียงวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะคำบางคำหรือพยางค์บางพยางค์ใช้ วรรณยุกต์เปลี่ยนนะคะ วรรณยุกต์เปลี่ยนกันไปนะคะ พยัญชนะต้นตัวเดิมเลย แต่ความหมายนั้นมันทำไมไปด้วย เปลี่ยนตามรูปวรรณยุกต์ไปด้วย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วรรณยุกต์มีความสำคัญนะคะ เพราะทำให้เกิดความหมายของคำนั้นเปลี่ยนแปลงกันไป อย่างเช่นคำว่าเสือนะคะ มีความหมายอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสัตว์ถูกไหมคะอ่ะเพียงแค่เราพยัญชนะต้นตัวเดิมเลยนะ สระตัวเดิมนะคะ แต่เราใส่รูปวรรณยุกต์โทลงไปนะคะอ่ะ ก็เป็นคำว่าเสื้อนะคะ ก็มีความหมายอีกอย่างหนึ่งถูกไหมคะ เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงกันไปเลย นักเรียนลองดูสองประเด็นนี้นะคะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเสียงวรรณยุกต์มีความสำคัญอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นให้ตอบไปเลยว่าเสียงวรรณยุกต์นะคะ มีความสำคัญในภาษาไทยก็คือทำให้เรามีคำในภาษาไทยใช้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะแค่เปลี่ยนรูปวรรณยุกต์ความหมายของคำนั้นก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ต่อไปประเด็นที่สองนะคะ การใช้วรรณยุกต์แบ่งออกเป็นกี่วิธีนะคะ การใช้วรรณยุกต์แบ่งออกเป็นกี่วิธีนะคะอ่ะมีตอบเนาะ การใช้วรรณยุกต์นะคะ แบ่งออกเป็นสามวิธีนะคะ สามวิธี สามวิธีมีอะไรบ้างคะอ่ะวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่หนึ่ง รูป และเสียง วรรณยุกต์ ตรงกันนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ รูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกันนะคะ เช่น รูปเอกนะคะ ผันแล้วก็เป็นเสียงเอกนะคะ ต่อไปวิธีที่สองนะคะ รูป และเสียงวรรณยุกต์ อ่ะ ขอโทษทีค่ะ รูปและเสียงวรรณยุกต์ ข้อที่หนึ่งตรงกันไปแล้วใช่ไหมคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่สองคือรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องของไตรยางศ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ เช่น รูปเอกนะคะ แต่เป็นเสียงโทนะคะ ต่อไปวิธีที่สามนะคะ อ่า วิธีที่สาม มีเสียง แต่ไม่มีรูปนะคะ อย่างเช่นคำว่าหนาวนะคะ หนาวหอนออาวอ หนาวนะคะ มีรูปวรรณยุกต์ไหม ไม่มีนะคะ แต่ว่ามีเสียงนะคะ อย่าลืมว่าทุกคำมีเสียงนะคะ เราก็จะมารู้ว่ามันเป็นเสียงวรรณยุกต์ใดก็คือเรานำคำนั้นมาผันวรรณยุกต์นะคะ เพราะฉะนั้นตอบไปเลยว่าเสียงวรรณยุกต์นะคะ ใช้ได้สามวิธีนะคะ การใช้วรรณยุกต์นะคะ รูปและเสียงตรงกันนะคะ สอง รูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันนะคะ สาม มีเสียงแต่ว่าไม่มีรูปนะคะ อ่ะ มาดูต่อไป อ่ะ อันนี้ดูทราบแล้วเนาะ สามัญนะคะ ไม่มีรูป เอก โท ตรี จัตวา เขียนอย่างไร นักเรียนทราบดีอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเลยนะคะ สิ่งที่มีอิทธิพลต่อการผันวรรณยุกต์คือนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มิตรก็ได้พูดถึงแล้ว สิ่งที่ เป็นส่วนสำคัญมากและมีอิทธิพลต่อการผันวรรณยุกต์ก็คือไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์ไตรแปลว่าสามนะคะ ก็คืออักษรสามหมู่นั่นเองก็คืออักษรสูง อักษรกลางและอักษรต่ำนะคะ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ ทั้งสามอักษรนี้นะคะ ผันวรรณยุกต์ได้ไม่เท่ากันนะคะ ต่อไป ข้อที่สองนะคะคำเป็นคำตายนะคะคำเป็นคำตายนะคะคำเป็นคำตายก็มีอิทธิพลต่อการผันวรรณยุกต์เช่นกันนะคะะมาดูต่อไป อ่ะ ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งพยัญชนะทั้งสี่สิบสี่ตัวนะคะออกเป็นสามส่วนนะคะคืออักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำนะคะแบ่งเพื่ออะไรนะคะแบ่งเพื่อประโยชน์ในการนำไปผันคำหรือผันวรรณยุกต์นั่นเองนะคะทั้งนี้ก็เพราะว่าอักษรแต่ละหมู่มีความสามารถในการผันคำแตกต่างกันนะคะแตกต่างกันอ่ะทีนี้มาดูทบทวนเนาะอักษรสูงมีอะไรบ้างนะคะมีกี่ตัวนะคะอ่ะมีขอไข่ขอขวดชอชิงทอฐานทอถุงผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอเสือสอสีหอหีบนักเรียนจำได้อยู่แล้วนะคะมีให้นักเรียนไปทบทวนไปแล้วนะคะอ่ะต่อไปอักษรกลางอักษรกลางนะคะอันนี้จะผันได้ห้าเสียงนะคะอักษรกลางนะคะจะผันได้ห้าเสียงนะคะอ่ะก็มีกี่ตัวมีเก้าตัวนะคะมีเก้าตัวต่อไปอักษรต่ำนะคะอักษรต่ำมีกี่ตัว ยี่สิบสี่ตัวด้วยกันนะคะอ่ะนักเรียนลองดูเนาะหลักการจำหลักการจำอ่ะคอคนข้างูชูโซ่เชอหญิงโทเท่าเนนทำธนูย่ารู้แล้วว่าพม่าฟันสำเภาเราแห่นะคะอ่ะหลักการท่องจำเนาะต่อไปนะคะการแบ่งพยัญชนะออกเป็นสามหมู่ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางศ์มีความสำคัญอย่างไรนะคะมีความสำคัญแน่นอนอย่างที่มิตรบอกไปเมื่อ สักครู่นี้นะคะว่าอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้ไม่เท่ากันนะคะอักษรสูงจะผันได้แค่สามเสียงเท่านั้น นะคะอักษรสูงจะผันได้แค่สามเสียงเท่านั้นก็คือเสียง เอกเสียงโทและจัตวาอาลองดูในตารางนะคะอ่ะมีในตารางห้าเสียงเลยสามัญเอกโทตรีจัตวาแต่ถ้าเป็นอักษรสูงนะคะจะผันได้แค่สามเสียงเท่านั้นนะคะไม่ได้ผันได้ห้าเสียงเลยนะไม่ได้ผันได้ห้าเสียงนะคะต่อไป อักษรกลางอ่ะที่มิตรบอกไปแล้วอักษรกลางจะผันได้ถึงห้าเสียงด้วยกันอ่ะกากะก้ากากานะคะผันได้ห้าเสียงด้วยกันต่อไปอักษรต่ำจะผันวรรณยุกต์ได้แค่สามเสียงก็คือเสียงสามัญเสียงโทเสียงตรีนะคะเสียงสามัญเสียงโทเสียงตรีผันได้สามเสียงเหมือนกับเหมือนกับอักษรอะไรนะคะเหมือนกับอักษรสูงนะคะเหมือนกับอักษรสูงแต่แตกต่างกันตรงไหน เสียงที่ผันได้สามเสียงเนี่ยเหมือนกันไหม อ่ะอักษรสูงเอกโทจัตวาสามเสียงเหมือนกันแต่เป็นเอกโทจัตวานะคะแต่ถ้าอักษรต่ำผันได้สามเสียงคือสามัญโทตรีนะคะสามัญโทตรีนะคะดูในตารางนะคะมิดใส่ในตารางไว้ให้แล้วอ่ะทีนี้คำเป็นคำตายนะคะ คำเป็นและคำตายนะคะและเป็น อีกสิ่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นอิทธิพลนะคะที่มีผลต่อการผันวรรณยุกต์เช่นกันนะคะนอกจากไตรยางศ์แล้วนะคะอ่ะคำที่คำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกานะคะสระเสียงสั้นเสียงยาวนักเรียนทราบแล้วเนาะนะคะสระเสียงสั้นเสียงยาวนะคะสองคำที่ผสมด้วยเสียงสั้นเฉพาะสระอัมไอไอเอานะคะสามคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กล กลม กง เกย เกิลนะคะหรือจำคำนี้ไว้ก็ได้นะคะนมยวงนะคะนมยวงนะคะเอาดูตัวอย่างคำเช่นมาดูปูเวลาปีนะคะอ่ะคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกาตัวอย่างเช่นคำว่ามานะคะก็คือจะไม่มีตัวสะกดนะคะถ้ามาถ้าอยู่ในมาตราแม่กอกาก็คือจะไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะอัมไอไอเอานะคะอย่างเช่นคำว่าใช่นะคะต่อไปคำตายนะคะคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะต่างกันแล้วนะ ในแม่กอกานะคะถ้าคำเป็นจะเป็นสระเสียงยาวในแม่กอกาแต่ถ้าคำตายนะคะจะเป็นสระเสียงสั้นในแม่ กอกานะคะก็คือไม่มีตัวสะกดสระเสียงสั้นก็อย่างเช่นสระอะสระอุอย่างนี้นะคะต่อไปข้อที่สองคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก กบกดนะคะจำสั้นๆหนึ่งคำคำว่ากบฏนะคะต่อไปดูตัวอย่างคำเช่นคำว่ากะทินะคะกะก็สระอะใช่ไหมคะทิสระอิเสียงสั้นถูกไหมนะคะแล้วก็ไม่มีตัวสะกดนะคะโอเคต่อไป ข้อสังเกตในการใช้วรรณยุกต์นะคะข้อสังเกตในการใช้วรรณยุกต์ข้อที่หนึ่ง อักษรกลางคำเป็นเท่านั้นที่ผันได้ครบห้าเสียงนะคะอักษรกลางคำเป็นเท่านั้นที่ผันได้ครบห้าเสียงสองอักษรกลางและอักษรสูงผันรูปวรรณยุกต์ใดจะเป็นเสียงนั้นนะคะสามอักษรต่ำผันรูปวรรณยุกต์เอกจะมีเสียงโทนะคะแต่ถ้าผันรูปวรรณยุกต์โทจะมีเสียงตรีนะคะอ่ะรูปและเสียงตรงกันไหมไม่ตรงกันแล้วนะคะต่อไปข้อที่สี่อักษรคู่ผันครบห้าเสียงได้โดยใช้เสียงคู่นะคะใช้เสียงคู่กันนะคะต่อไปอักษรเดี่ยวผันครบห้าเสียงได้นะคะโดยใช้หอนำ ข้อที่หกอักษรต่ำไม่มีการผันวรรณยุกต์ด้วยรูปตรีนะคะถ้ามีถือว่าคำนั้นเขียนผิดนะคะ ต่อไปอ่ะข้อสังเกตนะคะ ข้อที่เจ็ดคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับนะคะ เป็นคำพื้นเสียงมีเสียงวรรณยุกต์ดังนี้นะคะ อักษรกลางคำเป็นพื้นเสียงจะเป็นเสียงสามัญ อักษรต่ำคำเป็นพื้นเสียงจะเป็นเสียงสามัญ อักษรกลางคำเป็นพื้นเสียงจะเป็นเสียงเอก อักษรสูงคำเป็นพื้นเสียงจะเป็นเสียงเอก อักษรสูงคำเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา อักษรต่ำคำตายสั้นนะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงตรี และอักษรต่ำคำตายยาว พื้นเสียงเป็นเสียงโทนะคะ อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะคะในการใช้วรรณยุกต์นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะการพิจารณาส่วนประกอบของพยางค์นะคะ ให้พิจารณาตามโครงสร้างนะคะ หรือองค์ประกอบนะคะอ่ะอย่างเช่นสามส่วนนะคะ ดูคำนะคะ ม้าดุและ เตะหมูนะคะ ม้าดุและเตะหมูนะคะสามส่วนคืออะไรคะ สระก็คืออ่ะดูทีละคำเนาะนะคะ ไม่ได้เป็นประโยคนะคะ ดูทีละคำสระก็คือตัวอะไรอ่ะในคำว่าม้าสระคืออะไรคะ สระอาพยัญชนะก็คือมอม้าวรรณยุกต์ก็คือรูปโทนะคะ ต่อไปดุนะคะ ดุ พยัญชนะคือ พยัญชนะคือดอเด็ก สระคือ สระคือสระอุนะคะ วรรณยุกต์คืออะไรนะคะ ผันเสียงนะคะ ต่อไปสี่ส่วนนะคะ ประกอบไปด้วยสระพยัญชนะ วรรณยุกต์และตัวสะกดอย่างเช่นคำว่าต้มนะคะ สระก็คือสระโอ พยัญชนะก็คือต่อเต่า วรรณยุกต์ก็คือรูปโทตัวสะกดก็คือมอม้านะคะ ต่อไปสี่ส่วนพิเศษนะคะ สระพยัญชนะวรรณยุกต์และตัวการันนะคะ อย่างเช่นคำว่าเล่คือสระอะไร เล่สระเอ พยัญชนะคือลอลิง รูปวรรณยุกต์คือรูปเอกนะคะ ตัวการันก็คือหอหีบการันนะคะ เราไม่ได้ออกเสียงอยู่แล้วนะคะ ต่อไปห้าส่วนนะคะ ประกอบไปด้วยสระพยัญชนะวรรณยุกต์ตัวสะกดและตัวการันนะคะ อย่างเช่นคำว่าอนงนะคะ สระคืออะไรคะ อนง อะ สระอะใช่ไหมคะ นงอะไรคะ สระโอใช่ไหมคะ ต่อไปพยัญชนะคือออ่างนอหนู ถูกไหมคะ วรรณยุกต์คืออะไรคะ วรรณยุกต์มีรูปไหม ไม่มี แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีเสียงนะคะ ลองผันดูนะคะ ตัวสะกดก็คือตัวงอ งู และตัวคอควาย เป็นตัวการันนะคะ